สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้จะพามาดู ฟอร์จูนเนอร์ นะครับแนว สายปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้ถึงขนาดแบบเปิดลั่นเปิดสนั่นอะไรขนาดนั้นก็แบบว่าเน้นดังดีในรถนะครับหลักๆเลยนะครับแล้วก็เปิดท้ายฟังเพลงให้เบสมันออกมานอกรถบ้าง
ลืมคำสัญญาที่วัด วาอยู่ แล้วละบอกคนโก สาวสนามใช้เขตตาวา ทิ้งหาดกระทิงลืมคนรักยิ่งหนุ่มบ้านเดียวกัน ได้ไปเป็นสาวโรงงานไกลกันสัญญา รักจา ที่ทำสวนยางก็หวังเคียงเงา วันนี้ราคาอย่างเศร้า สัญญารักก็สิ้นหวัง ขึ้นรถไฟตาม ทั่วเมืองแปดริ้วเลยนะ หนุ่มบางปะกงคงฟัง ชิดคำว่าแฟน แทนกัน มาวัดว่าโย กี่หนก็โดนถามใจ สาวคนเคยมาด้วยไปไหน ก็ตอบเข้าไป ว่าเธอ ติดงาน ความจริงที่ไม่กล้าบอกคือถูกเธอบล็อกทุกช่องทางสื่อสาร วันนี้พี่จึงมาบนบานหลวงพ่อปลดหนี้ปลดล็อกทางใจ ลืมคำสัญญาลืมรักลืมกัน ขอเจอใครทางนั้น เพื่อเธอเจ็บที่ทนไหว แต่ที่ไม่ชัวร์คือกลัวว่าโย โมโห แก้วใจ กลับมาถอนสัญญาได้ไหม จะได้ปลอดภัย ถ้าตั้งใจ เลย
แม่แก้มเงินเงินและเดินอยู่บนหาดทรายเป็นลูก สาวไทยคือมางามแท้นา หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา ขอบอกเลยว่าอาโดนอกอาโดนใจและขอสารภาพตามตามตามตรงและเพ่งมงมงลงและแม่นว่านางสาวไทยขณะแต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงรอเลยหลายเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna แฟนและแฟนอยู่ได้บ่ โอ้นอนรู้บ่ลอแค้นเป็นฟ้าได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงมันเต้นบ่ตรงละลงโดลงทงอาเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนละละเถื่อก็มงละเท่งมงเท่งมงอาเต้นโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงละลงทงลงทงละเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนละเถื่อก็มงอาเท่งมงเท่งมงรูปรออย่างพี่อย่างนี้ต้องแนบ สไตล์บ้านบ้านสเปกฝรั่งไอผิวสีแทนละเด้อบอกเป็นสีดำมีงานประจำละครับเทศกิจละห่วงโยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้า ถ้าเธอใจเอาอายกให้ฟรีฟรีกระดาษโตคือละวินเซิร์ฟก็มีไอให้ฟรีฟรีเพราะว่าคนดีไม่นานถึงใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้นอนรู้บ่เราแค่เป็นฟอได้บ่นอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังพร้อมกันว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงละลงทงลงทงละเต้นโดดีดงมาเห็นหน้าบนกาละเถือก็มงละเท่งมงเท่งมงละเต้นโดดีดงอ้าวดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงละลงทงลงทงละเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนกาละเถือก็มงเท่งมงเท่งมงอาเท่งมงเท่งมง โอ้โหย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 
ก็เดี๋ยวพาดูรายละเอียดกันครับ คันนี้ก็จะเป็นงานติดตั้งแบบช่องเดิมเรียบร้อยนะครับ ก็มีชุดฟิวส์หน้ารถนะครับ ก็มีให้ครบนะครับ ชุดฟิวส์ ฟิวส์ main ใหญ่นะครับ ฟิวส์ main ใหญ่ 200 แอมป์นะครับ ก็ส่วนเสียงกลางแหลมเนี่ยก็จะเจาะที่ประตูนี่นะครับเพราะว่าเป็นสายปาร์ตี้เนาะก็จะเผื่อฟังนอกรถก็ควรจะมี tweeter ใหญ่แต่ว่า ก็ยังเน้นที่จะฟังในรถที่เสียงดีด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าแนว ตัวนี้ก็จะเป็นแนว mid bass นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น tweeter นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเสียงกลาง วักๆเลยเนี่ยเวลาฟังในรถมันก็จะไม่ค่อยเพราะเนาะอันนี้ก็จะเผื่อไว้ฟังในรถด้วยแล้วก็ฟังนอกรถด้วยนะครับแต่นอกรถก็คือเผื่อนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเพราะว่า เผื่อเปิดท้ายฟังเพลงล้างรถอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็คือขอแค่นั้นลูกค้าขอแค่นั้นนะครับก็เลยมันต้องเจาะประตูนะครับ แล้วก็ประตูหลังนะครับก็มีเจาะประตูด้วยนะครับ มีเจาะเสียงแหลมด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวเครื่องเล่นนะครับคันนี้ก็จะเปลี่ยนไปใช้จอ Android RAM 4 นะครับ ROM 64 นะครับก็ตัวนี้ก็เร็วแรงนะครับแต่ว่าฟังก์ชันก็เป็นฟังก์ชันเริ่มต้นนะครับเพราะคันนี้ก็จะมีปีอยู่แล้วนะ ฟังก์ชันเรื่องเสียงก็จะไม่ได้เยอะอะไรนะแต่ว่าเลือกแรม4ไว้ก่อนได้เปรียบครับเพราะว่ายุคนี้ก็คือ ได้เร็วได้แรงแน่นอนแต่ว่ามันจะมีฟังก์ชันประเภทจอตอนนี้นะครับมันก็จะมีแบบใส่ซิมไม่ใส่ซิมนะราคาก็จะต่างกันออกไปนะ เครื่องเร็วจอชัดอันนี้ชัดมุมข้าง ดูได้นะครับตัวนี้ เรื่องจอสวยนะครับ ก็ปีก็จะมีช่องใส่ปีเปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้ปี5แบนนะฮะ ก็คันนี้ก็จะมีจอหมอนด้วยนะฮะก็เป็นความบันเทิงครบๆเลย ก็เป็นจอหัวหมอน2จอเลยแต่อย่างนี้ก็จอมันก็จะเล็กหน่อยนะ ส่วน power amp คันนี้ก็จะวางไว้ใต้เบาะอยู่แล้วนะครับเพราะว่า วีโก้ ฟอร์จูนเนอร์ เนี่ยเขาจะวางขวางได้ก็จะไม่มีอะไรโดดออกมานะฮะไม่เกะกะขาอยู่แล้วทั้งสองข้างเลยนะครับก็ ด้านขวาแอมขับเสียงกลางก็จะเป็น AB นะครับแอมขับ sub ก็จะเป็น class D นะฮะส่วนตู้ท้ายนะครับคันนี้จะเป็นตู้วางพื้นเนาะตู้วางพื้นวางเต็มอันนี้จะเป็นตู้แบนพาร์ทนะครับ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าจะเน้นแบบว่ามีปาร์ตี้ด้วยแล้วก็เลยทำเป็นตู้แบนพาร์ท ทำ port ยิงท้ายนะฮะทำยิงท้ายแล้วก็ลูกค้าเหตุผลคือว่าคันนี้ลูกค้าเขาไม่แขวนเบาะนะฮะจริงๆอ่ะ port เนี่ยมันเอาไปยิงเข้าข้างในก็ได้นะครับแต่คันนี้พอดีลูกค้าเขาไม่แขวนเบาะนะครับเพราะว่าเขาจะเน้นล้มเบาะลงอย่างนี้นะฮะ ล้มเบาะลงตลอดเวลาก็คือมีใส่ของใส่เครื่องมืออะไรเขาก็เป็นช่างนะครับ ก็เอาไว้เพียงแต่ว่าอันนี้ตู้มันจะเกินมาหน่อยปกติที่ผมทำเป็นแนวตู้เปิดนะฮะส่วนใหญ่ที่ทำ จะเป็นตู้เปิดคือเป็นตู้สล็อตนะฮะ อันนั้นน่ะตู้มันจะเสมอกับตัวเบาะนี้เลยแต่นี่มันจะสูงกันประมาณ นิ้วกว่าๆนะหมายว่าสูงจากนี้มานะเขาลูกค้าเขาก็โอเคไงรับได้ ส่วนถ้าท่านใดที่ชอบแบบสายปาร์ตี้หน่อยเพราะว่าตู้ band pass เนี่ยมันจะดังมันกว่าตู้เปิดแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เบสมันจะสั้น จะหนึบตัวนี้ไม่ใช่แนวแบบว่าแนววัยรุ่นคมคามนะครับ ก็จะเป็นแนวแบบเบสสั้นๆตึงๆเลยอะเบสตึงๆฟังในรถนี่ แน่นๆเลยครับ มันเอา port ยิงไปข้างในได้แต่มองด้านหลังเนี่ยมันไม่ค่อยสวยมันมีรูใช่ไหมครับ แต่ว่ามันสามารถยิงไปข้างในได้ถ้าท่านที่ยกเบาะอยู่ตลอดเวลานะฮะยกเบาะตลอดเวลาแต่ถ้าเป็นพวก รถ mu-x ปาเจโร่เนี่ยเขาแขวนเบาะไม่ได้มันก็ต้องทำออกท้ายถ้าท่านที่จะทำ เป็น ตู้ bandpass นะครับก็จะมี2ให้อย่างให้เรื่องก็คือยิงออกท้ายกับยิงขึ้นบนอย่างนี้ครับ ยิงขึ้นบนอย่างนี้นะฮะแต่คราวนี้ลูกค้าให้ออกท้ายนะครับเพราะว่า ฝั่งนอกรถมันจะได้ dynamic ดีนะครับแรงปะทะดีนะครับแต่ไม่ถึงกับดังมากเลยนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะเพื่อนๆจะสังเกตได้เพราะว่า port รู port มันจะเล็ก รู port เล็กเนี่ยมันจะได้ dynamic โน้ตเบสที่คมชัดกว่ามันไม่ เบสมันจะโน้ตมันจะเดินได้กว้างกว่านะครับคือเปิดเพลงได้หลากหลายแนวเลยได้ทุกแนวเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดังมากนะครับ เพราะถ้า port ใหญ่เนี่ยมันจะดังแต่ port เล็กเนี่ยจะดังดีกว่าแต่ไม่แรงไม่ดังหรืออะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าฟังเพลงหมายว่าถ้าเราเน้นแค่ นั่งหลังรถอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย dynamic ของตัว port เล็กเนี่ยจะดีกว่านะ ก็ส่วนในรถกระบะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำเป็น port ใหญ่ทั้งหมดคือหมายความว่าพวกนั้นเขาก็จะเน้นแบบว่าดังเกินตัวเช่น10 นิ้วดังเหมือน12 นิ้วแต่อันเนี้ยถ้าเป็น port เล็กเนี่ย มันจะดังเหมือนกับ10 นิ้วก็คือ10 นิ้วอ่ะจะนุ่มจะแน่นเนี่ยก็คือมันได้หมดเลยครบเลยครบเครื่องมากกว่านะฮะ ก็จะดังมันกว่าตู้ slot port แน่นอนนะแต่ slot port เนี่ย ถ้าชอบนุ่มเนี่ยจะเปิดได้ดังกว่ามันก็ต้องคุยรายละเอียดอีกทีนะครับสำหรับลูกค้าที่จะทำตู้เป็นแนววางพื้นอย่างนี้นะครับคือถ้าโจทย์ว่าสูงไม่ได้นะอันนี้สูงอยู่ประมาณ12 นิ้วนะครับ อันนี้สูงจากนี้มาเนี่ย12 นิ้ว แต่พวกตู้ slot port ที่ทำอยู่เนี่ยในตู้วางท้ายเนี่ยผมจะทำสูงอยู่ประมาณ10 นิ้วครึ่งเตี้ยกว่านี้อีกประมาณนิ้วกว่าๆมันจะไปเสมอเบาะนู้นเลยนะจะไปเสมอเบาะนู้นเลยนะ ก็เอามาให้ดูอีกหนึ่งแนวทางครับสำหรับท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับที่ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-6440504 ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ